สิ้นสุดการรอคอย 70 ปีของนิวคาสเซิ่ลเป็นแชมป์คาราบาวคัพ วันนี้ผมจะเล่านะครับ สวัสดีครับ และตอนนี้คุณกำลังดูช่องเด็กเชียร์บอลกับผมซัมเมอร์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ ลิเวอร์พูลต้องพบกับความชอกช้ำ2เกมติดต่อกัน ภายในเวลาแค่สัปดาห์เดียว ส่วนอาร์เน่ สล็อตพลาดคว้าแชมป์แรกในการคุมทัพหงส์แดง ขณะที่นิวคาสเซิ่ลสิ้นสุดการรอคอย 70 ปีที่ไร้แชมป์ ความสำเร็จในครั้งนี้ต้องบอกว่ามันเติมเต็มความพยายามของเจ้าของและบอร์ดบริหารมาโดยตลอด โดยเฉพาะเอ็ดดี้ ฮาวที่เข้ามาสร้างทีมได้อย่างแข็งแกร่ง และในฤดูกาลนี้ไม่ใช่แค่แชมป์คาราบาวคัพ พวกเขายังมีลุ้นทำติดอันดับท็อป 4 อีกด้วย สำหรับฮาวต้องบอกว่าเขาคือวีรบุรุษของนิวคาสเซิลอย่างแท้จริง และที่สำคัญเขายังทำให้ชาวอังกฤษแท้ๆได้ภาคภูมิใจ เพราะนี่คือผู้จัดการทีมเมืองผู้ดีคนแรกที่ได้แชมป์นับตั้งแต่แฮร์รี่ เรดแนป ที่พาปอร์ตสมัธคว้าแชมป์เอฟเอคัพเมื่อปี 2008 แม้ว่าอเล็กซานเดอร์ อีซักอาจจะไม่ได้ฟิตเต็มร้อย แต่การที่มีเขายืนอยู่ในสนามทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลต้องระมัดระวังให้ดี ซึ่งต้องบอกว่าสตาร์ชาวสวีดิชมีส่วนในการทำเกมบุกของนิวคาสเซิลทำให้อันตรายมากๆ ตอนนี้ลิเวอร์พูลตกรอบฟุตบอลถ้วยไปหมดแล้ว เหลือลุ้นเพียงแค่แชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะนำห่าง 12 แต้ม และเหลือโปรแกรมอีกแค่เพียง 9 นัด แต่ในโลกฟุตบอลอะไรๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ ฉะนั้นห้ามประมาทเด็ดขาด การชวดแชมป์คาราบาวคัพอาจจะส่งผลกระทบต่อจิตใจของนักเตะ เพราะพวกเขาก็เพิ่งตกรอบ 16 ทีมในแชมเปี้ยนลีก แต่ยังดีที่มีช่วงพักเบรกทีมชาติเข้ามาคั่นพอดี และนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ทำให้อาร์เน่ สล็อตและทีมสตาฟมีเวลาขบคิดและแก้ปัญหา พอถึงเวลากลับมาแข่งในเกมลีก พวกเขาก็จะได้ไม่ผิดพลาด พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และสำหรับคนกดแล้วก็ขอบคุณครับ